การเลือกคู่ชีวิต คือการกำหนดอนาคต ทำไมชีวิตของคนเราหลังแต่งงาน หรือหลังจากมีคู่ถึงเปลี่ยนไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ นั่นเป็นเพราะว่าการเลือกคู่ชีวิตไม่ใช่แค่การเลือกคนมาอยู่ข้างๆ แต่มันคือการตัดสินใจเลือกสภาพแวดล้อมของจิตใจ และทิศทางของอนาคตทั้งหมดที่เหลืออยู่ ถ้าเราเลือกคนที่มีศีลและปัญญาเสมอกัน เขาจะเปรียบเสมือนลมใต้ปีกที่พัดพาเราไปสู่ความเจริญ แต่ถ้าเลือกเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ โดยไม่ดูที่เนื้อแท้ของจิตใจ เราอาจกำลังดึงใครบางคนเข้ามา เพื่อเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นสนามรบ และเปลี่ยนความสุขให้กลายเป็นบทเรียนที่ราคาแพงที่สุด จำไว้นะคะ คู่ชีวิตคือคนที่คุณอนุญาตให้เขาเข้ามามีอิทธิพลต่อความคิด ความรู้สึก และจิตวิญญาณของคุณมากที่สุด ดังนั้น การเลือกคู่ชีวิตจึงเป็นการกำหนดว่าอนาคตของคุณจะสงบสุขจนเห็นทางธรรม หรือจะวุ่นวายจนหาทางออกไม่เจอ 1. ในวันที่เราเริ่มต้นความสัมพันธ์ เราอาจมองเห็นเพียงรอยยิ้ม ความหลงใหล หรือความอบอุ่นเพียงชั่วคราว แต่ในความเป็นจริงทางธรรม คู่ชีวิตมีความหมายลึกซึ้งกว่าคำว่ารัก เพราะเขาคือเพื่อนร่วมวัฏฏะสงสาร หรือเพื่อนร่วมเดินทางไกลที่ยาวนานที่สุดในชีวิตเรา ลองจินตนาการดูนะคะว่า การเดินทางไกลที่ต้องผ่านทั้งขุนเขาที่สูงชัน มรสุมที่โหมกระหน่ำ และเส้นทางที่ขรุขระ หากเพื่อนร่วมทางของเราเป็นคนที่มีเป้าหมายต่างกัน เดินคนละจังหวะ หรือพร้อมจะปล่อยมือเราในวันที่ลำบาก การเดินทางนั้นย่อมเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน แต่หากเราเลือกคู่ชีวิตที่เป็นกัลยาณมิตร คือเป็นเพื่อนที่คอยตักเตือนเมื่อเราหลงทาง คอยเป็นแสงสว่างเมื่อเรามืดแปดด้าน และคอยประคับประคองศีลและธรรมของกันและกัน การเดินทางครั้งนี้จะไม่ใช่การเดินไปสู่ความเสื่อม แต่เป็นการเดินไปสู่ความตื่นรู้และความสงบเย็น เพราะท้ายที่สุดแล้ว คนที่เราเลือกมาเดินเคียงข้าง จะเป็นคนที่กำหนดว่าโลกภายในของเราจะร่มเย็นเป็นสุข หรือจะรุ่มร้อนด้วยไฟแห่งปัญหา ดังนั้นจงจำไว้นะคะ การเลือกคู่ชีวิตไม่ใช่แค่การเลือกคนที่จะมาแบ่งปันเสียงหัวเราะในวันที่ฟ้าใส แต่คือการเลือกคนที่จะร่วมเผชิญกรรม และร่วมสร้างบุญไปพร้อมกับเราจนสุดทาง 2. สมชีวิธรรม 4 ธรรมะแห่งการครองคู่ที่ยั่งยืน การจะครองคู่ให้ราบรื่นไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่มันคือเรื่องของความสมดุลทางจิตวิญญาณ ที่พระพุทธองค์ทรงเรียกว่า สมชีวิธรรมสี่ ซึ่งเปรียบเสมือนเสาหลักสี่ต้น ที่จะทำให้บ้านหลังใหญ่ที่ชื่อว่าครอบครัว มั่นคงและไม่พังทลายลงได้ง่ายๆ 2.1 สมศรัทธา การมีศรัทธาที่เสมอกัน ไม่ใช่แค่การนับถือศาสนาเดียวกันนะคะ แต่คือการมีคุณค่าหลักในชีวิตที่ตรงกัน มีความเชื่อและเป้าหมายในชีวิตไปในทิศทางเดียวกัน เพราะถ้าคนหนึ่งมองว่าความรวยคือที่สุด แต่อีกคนมองว่าความสงบคือความสุข ชีวิตคู่จะเต็มไปด้วยการถกเถียง และเดินกันคนละทาง แต่ถ้าศรัทธาเสมอกัน เราจะเดินไปสู่จุดหมายเดียวกัน โดยไม่ต้องฝืนใจ 2.2 สมศีลา การมีศีลที่เสมอกัน ข้อนี้คือพื้นฐานของความไว้ใจค่ะ คือการมีระดับความประพฤติและมาตรฐานทางจริยธรรมที่ใกล้เคียงกัน คนหนึ่งไม่โกหก อีกคนก็ไม่หลอกลวง คนหนึ่งซื่อสัตย์ อีกคนก็ให้เกียรติ หากฝ่ายหนึ่งรักษาศีล แต่อีกฝ่ายชอบเบียดเบียน ชีวิตคู่จะเต็มไปด้วยความระแวงและรุ่มร้อน แต่ถ้าศีลเสมอกัน บ้านจะเป็นเขตอภัยทานที่ปลอดภัยและเป็นสุขที่สุด 2.3 สมจาคะ คือการรู้จักเป็นผู้ให้และมีใจเสียสละที่ทัดเทียมกัน ชีวิตคู่ที่ฝ่ายหนึ่งจ้องแต่จะตักตวง ขณะที่อีกฝ่ายต้องเป็นผู้ให้เพียงลำพัง สักวันหนึ่งความรักนั้นจะเหือดแห้งไป แต่หากทั้งคู่มีจาคะเสมอกัน ต่างฝ่ายจะคอยเติมเต็มให้กันโดยไม่ต้องร้องขอ เป็นการให้ที่ไม่มีวันหมด เพราะยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับกลับมาเป็นความซาบซึ้งใจ 2.4 สมปัญญา การมีปัญญาที่เสมอกัน ไม่ได้หมายถึงวุฒิการศึกษา แต่มันคือการมีเหตุผลและการรู้จักวิธีจัดการกับปัญหาที่ตรงกัน เมื่อเกิดวิกฤต คนที่มีปัญญาเสมอกันจะใช้สติในการคุยกัน ไม่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา เขาสามารถเป็นที่ปรึกษา เป็นเข็มทิศ และเป็นเพื่อนคู่คิดที่ช่วยพาชีวิตก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดไปได้ หากขาดข้อใดข้อหนึ่งไป ชีวิตคู่ก็อาจจะพอเดินต่อไปได้ด้วยความอดทน แต่หากมีครบทั้งสี่ข้อนี้ ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนจากแค่การอยู่รอด กลายเป็นความเจริญงอกงามทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างแท้จริงค่ะ 3. เราดึงดูดคนที่ศีลเท่ากัน พลังของแรงดึงดูดทางธรรม เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงมักจะเจอคนแบบเดิมๆซ้ำๆ หรือทำไมคนบางคนถึงเข้ามาในชีวิตเราในจังหวะเวลานั้น ในทางธรรมไม่มีคำว่าบังเอิญค่ะ แต่มันคือกฎแห่งแรงดึงดูดที่ว่า พลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน หรือที่เรามักได้ยินกันบ่อยๆว่า ศีลเสมอกันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ คำว่าศีลเท่ากันในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การรับศีลห้าเหมือนกันเท่านั้นนะคะ แต่หมายรวมถึงระดับจิตใจและความถี่ของกรรมที่เราสร้างขึ้นในทุกวัน หากเราเป็นคนจิตใจร้อนรน ขี้ระแวง หรือมักใช้คำพูดทิ่มแทงผู้อื่น เราก็มักจะดึงดูดคนที่ส่งแรงกระทบแบบเดียวกันเข้ามาในชีวิต เพราะจิตใจที่ขุ่นมัวมักจะมองไม่เห็นความงดงามของจิตใจที่สะอาด ในทางกลับกัน หากเราฝึกฝนตนเองให้เป็นคนมีเมตตา มีความสัตย์ซื่อ และมีปัญญาในการใช้ชีวิต เราจะเริ่มมีเกราะป้องกันธรรมชาติ ที่ทำให้คนที่มีเจตนาไม่ดี หรือคนที่มีศีลต่างจากเรามากๆ ค่อยๆ รัศมีห่างออกไป เพราะเขารู้สึกไม่คุ้นชินกับพลังงานความดีที่เรามี จงจำไว้นะคะ ว่าคนรักคือกระจกเงาที่สะท้อนตัวตนของเราในขณะนั้น หากคุณอยากได้คู่ชีวิตที่เป็นคนดี เป็นคนซื่อสัตย์ และเป็นกัลยาณมิตร วิธีที่ลัดสั้นและยั่งยืนที่สุด ไม่ใช่การออกไปตามหาคนคนนั้นจากที่ไหน แต่คือการสร้างต้นทุนทางธรรมในตัวคุณให้สูงขึ้นเสียก่อน เมื่อคุณขัดเกลาจิตใจจนสะอาดพอ คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนที่มีสว่างไกลมาพบกัน และเมื่อนั้นเองค่ะ ที่การพบกันของคุณกับเขาจะไม่ใช่วิบากกรรมที่มาชดใช้ แต่จะเป็นวาสนาที่มาส่งเสริมกันและกันค่ะ 4. จากความหลงใหลสู่ความเมตตา การประคับประคองด้วยหน้าที่และน้ำใจ หลายคู่เลือกกันมาอย่างดีด้วยศีลที่เสมอกันแล้ว แต่ลืมไปว่าเมื่อเวลาผ่านไป ความตื่นเต้นในความรักมักจะจืดจางลงตามกฎของไตรลักษณ์ สิ่งที่จะมาทำหน้าที่แทนความหลงใหล หรือ lust เพื่อให้ความสัมพันธ์ยั่งยืน ก็คือความเมตตาและความรับผิดชอบในหน้าที่ต่อกันค่ะ ในทางธรรม การเป็นคู่ชีวิตไม่ได้หมายถึงการรับเอาจากอีกฝ่ายเพียงอย่างเดียว แต่คือการหมั่นสำรวจว่าเราได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้เขาดีพอหรือยัง เราเป็นที่พักใจให้เขาในวันที่เขาเหนื่อยล้าไหม เราให้อภัยในความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ด้วยจิตที่เมตตาหรือเปล่า และเรายังคงรักษาคำสัตย์ที่เคยให้ไว้ต่อกันหรือไม่ ความรักที่ฉาบฉวยมักจะมองหาแต่ความสุขจากอีกฝ่าย แต่ความรักที่เป็นคู่บุญจะมองเห็นความทุกข์ของอีกฝ่าย และอยากจะช่วยแบ่งเบา การให้เกียรติกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ใช่แค่การรักษามารยาท แต่มันคือการรักษาน้ำใจและสัจจะที่มีต่อกัน เมื่อเราเปลี่ยนจากการตั้งคำถามว่า เขาทำอะไรให้เราบ้าง มาเป็นการถามว่าเราจะเกื้อกูลจิตใจของเขาให้สูงขึ้นได้อย่างไร เมื่อนั้นเองค่ะ ที่ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนจากแค่การอยู่ด้วยกันตามพันธสัญญา กลายเป็นการร่วมสร้างบารมีที่หยั่งรากลึกยิ่งขึ้น จำไว้นะคะ แม้เราจะเลือกคู่ด้วยสติที่รอบคอบเพียงใด แต่หากขาดการหมั่นเติมน้ำใจ และการให้อภัยในทุกๆวัน เส้นทางที่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ ก็อาจจะกลายเป็นขวากหนามได้เช่นกัน ความเมตตาต่อกันนี่แหละค่ะ คือม้ามทิพย์ที่จะชโลมใจให้ชีวิตคู่ร่มเย็นไปจนถึงวันสุดท้าย 5. บทสรุป เลือกด้วยสติไม่ใช่แค่อารมณ์ การกำหนดอนาคตที่แท้จริง สุดท้ายแล้วนะคะ ความรักอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนสองคนมาเจอกัน แต่สติต่างหากค่ะ ที่จะเป็นตัวตัดสินว่าคนสองคนนั้นจะเดินไปได้ไกลแค่ไหน บ่อยครั้งที่เราเลือกคู่ชีวิตโดยใช้เพียงอารมณ์ หรือความหลงใหลชั่วคราว เรามักจะมองเห็นแต่สิ่งที่อยากเห็น และแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นสัญญาณเตือนภัยบางอย่าง เพียงเพราะเรากลัวความเหงา หรือกลัวที่จะต้องเริ่มใหม่ แต่การเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิต เพื่อหวังให้เขามาเติมเต็มความว่างเปล่าในใจเรานั้น มักจะจบลงด้วยความผิดหวังเสมอ จงใช้ความรักนำทาง แต่อย่าลืมใช้สติเป็นเข็มทิศนะคะ ก่อนจะตกลงปลงใจกับใคร ให้ลองถอยออกมาหนึ่งก้าว แล้วถามตัวเองด้วยใจที่นิ่งสงบว่า คนคนนี้ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นไหม คนคนนี้ช่วยประคับประคองเราในทางที่ถูกที่ควรหรือไม่ และที่สำคัญที่สุด หากวันหนึ่งความสวยงามภายนอกร่วงโรยไป สิ่งที่เหลืออยู่ข้างในของเขา คือสิ่งที่จิตใจของเราจะพึ่งพิงได้จริงหรือเปล่า
การเลือกคู่ชีวิตที่ถูกต้อง จึงไม่ใช่การตามหาจิ๊กซอว์ส่วนที่หายไป แต่คือการที่คนสองคนที่ต่างก็เต็มเปี่ยมด้วยความดีในตัวเอง มาเดินเคียงข้างกัน เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามกว่าเดิม เพราะอนาคตของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาที่ฟ้ากำหนดมาให้ แต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณในวันนี้ เลือกคนที่ศีลเสมอกัน เลือกคนที่ปัญญาเท่ากัน และเลือกคนที่พร้อมจะจูงมือคุณไปในทางที่สว่างไสวค่ะ เพราะชีวิตคู่ที่ดี คือการที่เราไม่ได้แค่อยู่ด้วยกันเพื่อมีกันและกันไปวันๆ แต่คือการที่เราอยู่ด้วยกัน เพื่อพาจิตวิญญาณของกันและกัน ให้เติบโตและงดงามยิ่งขึ้น จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางของชีวิตค่ะ สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น สวัสดีค่ะ